นิยามใหม่ของนิตยสารออนไลน์ ผลักดันธุรกิจของคุณบนโลกออนไลน์ ในแบบที่คุณออกแบบได้เอง
คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือเรื่องของอาวุธพลังงานโดยตรง หรือ Directed Energy Weapons ที่เรียกสั้น ๆ ว่า DEWs ค่ะ
ครับผม
คือท่ามกลางข่าวอาวุธใหม่ ๆ อย่างพวกขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือว่าฝูงโดรนที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ เนี่ยนะคะ มันก็มีเทคโนโลยีอีกตัวนี่แหละค่ะ DEWs ที่หลายคนอาจจะคุ้นๆว่าเป็นเหมือนปืนเลเซอร์ในหนังไซไฟ
ใช่ครับครับ
แต่ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงจังแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปเลยก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้ว DEWs เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ครับ ได้เลยครับ
ค่ะงั้นเริ่มเลยนะคะ DEWs เนี่ยมันคืออะไรคะ เอาแบบภาพรวมก่อน
ครับแนวคิดหลักๆของ DEWs นะครับ ก็คือเป็นระบบอาวุธที่ไม่ใช้หัวรบแบบที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ใช่ระเบิด ไม่ใช่กระสุน
อ๋อค่ะ
แต่เป็นการส่งพลังงานเข้มข้นสูงในรูปแบบต่างๆ ตรงไปยังเป้าหมายเลยครับ อาจจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเลเซอร์ หรือไมโครเวฟ หรืออาจจะเป็นลำอนุภาคก็ได้
พลังงานเพียวๆเลย
ใช่ครับ เพื่อทำลายสร้างความเสียหาย หรือบางทีก็แค่ก่อกวนให้ระบบของเป้าหมายมันทำงานไม่ได้
โห น่าสนใจค่ะ แสดงว่าไม่ต้องใช้ดินปืน วัตถุระเบิดอะไรเลย แล้วพลังงานที่ว่าเนี่ยค่ะ มีกี่แบบหลักๆ ค่ะที่เอามาใช้เป็นอาวุธกัน
ครับ ที่พัฒนาจริงจังตอนนี้หลักๆ ก็มีอยู่ 3 ประเภทนะครับ
ค่ะ
ประเภทแรกเนี่ยน่าจะคุ้นกันที่สุดก็คืออาวุธเลเซอร์
เลเซอร์นี่เอง
ครับ อันนี้คือใช้ลำแสงเลเซอร์ที่มีความเข้มสูงมากๆ ยิงจี้ไปที่เป้าหมาย พอนานๆเข้า หรือความเข้มสูงพอ มันก็จะทำให้เป้าหมายร้อนจัด จนอาจจะหลอมละลาย หรือโครงสร้างเสียหายไปเลย
อืม
ข้อดีสำคัญของเลเซอร์คือมันแม่นยำสูงมากครับ เดินทางด้วยความเร็วแสง และก็ยิงได้ต่อเนื่องเลย ตราบใดที่เรามีพลังงานป้อนให้ระบบ
ค่ะ
ก็เลยเหมาะกับการจัดการเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ อย่างเช่นโดรนเล็ก ๆ หรือจะยิงทำลายพวกเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้ครับ
เหมือนที่เราเห็นในหนังเลยนะคะแต่คงต้องใช้พลังงานเยอะมากๆเลยสิคะเนี่ย
ครับ ถูกต้องเลยครับ พลังงานเป็นเรื่องสำคัญมาก ทีนี้ประเภทที่ 2 คืออาวุธไมโครเวฟกำลังสูง หรือ HPM
ไมโครเวฟเหรอคะ เหมือนเตาอบที่บ้านหรือเปล่าคะ
หลักการคล้ายกันครับ แต่พลังงานสูงกว่ามหาศาล และก็ไม่ได้เน้นให้ร้อนจนไหม้
อ๋อ ค่ะ
HPM เนี่ยจะปล่อยคลื่นไมโครเวฟพลังงานสูงมากๆออกไป เป็นเหมือนคลื่นกระแทก เป้าหมายคือเข้าไปรบกวนหรือทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในเป้าหมาย
อ๋อ คือไม่ได้ทำลายตัวเครื่อง แต่ไปป่วนระบบข้างใน
ใช่ครับ ทำให้ระบบควบคุม ระบบสื่อสาร หรือคอมพิวเตอร์มันรวนหรือพังไปเลย ข้อดีคือมันกระจายได้เป็นพื้นที่กว้าง ไม่ต้องเล็งเป๊ะๆเหมือนเลเซอร์ ก็เลยเหมาะกับการรับมือภัยคุกคามที่มาเยอะๆพร้อมกัน เช่นฝูงโดรน
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนไปโจมตีที่ระบบประสาทของศัตรูเลยนะคะ แล้วประเภทสุดท้ายล่ะคะ
ประเภทสุดท้ายนี่จะล้ำไปอีกขั้นครับ คืออาวุธลำแสงอนุภาค
Particle Beam Weapons
ครับ อันนี้คือการเอาอนุภาคที่มีประจุอย่างเช่นอิเล็กตรอน มาเร่งความเร็วให้สูงมากๆ ใกล้เคียงความเร็วแสงเลย แล้วก็ยิงเป็นลำออกไปใส่เป้าหมาย
ค่ะ
พออนุภาคมันวิ่งเร็วมากๆ เนี่ย มันก็จะมีพลังงานจลน์มหาศาล พอไปชนเป้าหมายก็จะถ่ายเทพลังงานสร้างความเสียหายได้รุนแรงมาก
ฟังดูศักยภาพทำลายล้างสูงน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ ศักยภาพถือว่าสูงที่สุดใน 3 ประเภทนี้เลย แต่ว่าเทคโนโลยีมันก็ซับซ้อนมาก แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยพัฒนาเป็นหลัก ยังไม่ค่อยเห็นเอามาใช้งานจริงเท่าไหร่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ฟังดูแต่ละประเภทนี่มีความสามารถที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้หลาย ๆ คนมองว่า DEWs เนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือ Game Changer ในสมรภูมิยุคใหม่ได้เลยคะ
ครับผม ปัจจัยสำคัญจริง ๆ มีหลายอย่างเลยครับ เรื่องแรกเลยก็คือความเร็วและความแม่นยำ
ค่ะ
อย่างที่บอกเลเซอร์เดินทางด้วยความเร็วแสง ไมโครเวฟก็เช่นกัน เป้าหมายนี่แทบจะไม่มีเวลาหลบหรือตอบโต้ได้ทันเลยครับ
จริงด้วยค่ะ เร็วกว่าเสียงเร็วกว่าจรวดอีก
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องต้นทุนต่อการยิงที่อาจจะต่ำลงมาก ๆ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย
อ๋อ ยังไงคะ
คือพอเราลงทุนสร้างระบบ DEW ขึ้นมาแล้วเนี่ย การยิงแต่ละครั้งต้นทุนหลักๆ มันก็คือค่าไฟฟ้าที่เราใช้ป้อนเข้าระบบ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบกับการที่เราต้องผลิตจรวดหรือขีปนาวุธลูกใหม่ๆ ซึ่งราคาแพงมากบางทีลูกละเป็นล้านเหรียญเนี่ย มันต่างกันเยอะมาก
นึกภาพออกเลยค่ะ
ครับ ลองนึกภาพว่าเราต้องยิงสกัดโดรนราคาถูกๆ อาจจะแค่หลักหมื่นหลักแสนบาท ถ้าเราใช้ขีปนาวุธราคาแพงยิง มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้เลเซอร์ยิง ซึ่งอาจจะใช้ค่าไฟฟ้ายิงครั้งหนึ่งไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยบาท อันนี้มันเปลี่ยนสมการทางเศรษฐศาสตร์สงครามไปเลยนะ
ประเด็นเรื่องต้นทุนนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทำให้การป้องกันภัยคุกคามราคาถูกอย่างโดรนมันมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติมากขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีเรื่องลดความเสียหายที่ไม่พึงประสงค์ หรือ collateral damage ด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันแม่นยำสูงมาก ก็เลยจำกัดความเสียหายให้อยู่แค่ที่ตัวเป้าหมาย ลดผลกระทบต่อพลเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างรอบๆ ได้ดีกว่าอาวุธระเบิดทั่วไป อีกอย่างคือมีกระสุนไม่จำกัด
อืม
ตราบใดที่เรามีแหล่งพลังงานจ่ายให้ระบบ ก็ยิงได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนหมดเหมือนปืนหรือระบบจรวด
ค่ะ
และสุดท้ายคือ ประสิทธิภาพในการป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะกับภัยคุกคามยุคใหม่ ที่มักจะมาแบบเล็กๆ เร็วๆ แล้วก็มาทีละเยอะๆ อย่างฝูงโดรนหรือจรวดขนาดเล็ก ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิมๆ อาจจะรับมือได้ยากหรือไม่คุ้มค่า แต่ DEWs เนี่ยดูจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกว่า
ฟังดูมีแต่ข้อดีข้อได้เปรียบเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยขนาดนี้ มันต้องมีความท้าทายหรืออุปสรรคในการพัฒนาอยู่บ้างแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มีความท้าทายเยอะเลย ที่สำคัญที่สุดใหญ่หลวงที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องการจัดการพลังงาน
พลังงานอีกแล้ว
ใช่ครับ DEWs พวกนี้โดยเฉพาะเลเซอร์เนี่ยกำลังสูงหรือ particle beam เนี่ยมันต้องการพลังงานมหาศาลมากๆครับ การจะสร้างแหล่งพลังงานที่ให้กำลังขับได้สูงขนาดนั้น เก็บพลังงานได้พอ แล้วก็ส่งพลังงานไปยังระบบอาวุธได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ทั้งหมดนี้ต้องอยู่บนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นเรือรบ รถถังหรือเครื่องบินเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ยากมากจริง ๆ ครับ
นึกภาพตามเลยค่ะ เหมือนต้องพยายามย่อโรงไฟฟ้าขนาดย่อมๆ ไปติดตั้งบนยานพาหนะ มันคงไม่ง่ายเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ยังมีเรื่องผลกระทบจากสภาพอากาศ
อ๋อ ใช่ ลืมไปเลย
ครับ โดยเฉพาะเลเซอร์เนี่ยจะโดนผลกระทบเยอะหน่อย ถ้ามีหมอกลงจัด มีฝนตกหนัก หรือมีควันเยอะๆในอากาศ มันก็จะไปบดบังลดทอนพลังงานของลำแสงเลเซอร์ทำให้ประสิทธิภาพลดลงได้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องขนาดและน้ำหนักของตัวระบบเอง แม้ว่าจะพยายามพัฒนาให้มันเล็กลง เบาลงเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันมันก็ยังค่อนข้างใหญ่และหนักอยู่ การจะเอาไปติดบนแพลตฟอร์มเล็ก ๆ ก็ยังเป็นข้อจำกัด
อืม
มากมันก็เกิดความร้อนสูงตามมา ก็ต้องมีระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพมากๆ ไม่งั้นระบบก็ทำงานต่อเนื่องไม่ได้หรืออาจจะเสียหายได้
ค่ะ
สุดท้ายก็คือความซับซ้อนในการบูรณาการระบบครับ คือมันไม่ใช่แค่ตัวยิงพลังงานอย่างเดียว แต่มันต้องทำงานร่วมกับระบบตรวจจับ ระบบติดตามเป้าหมาย ระบบควบคุมการยิง ให้มันประสานงานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งการรวมทุกอย่างนี้เข้าด้วยกันให้ดี มันก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับ
ฟังดูแล้วก็มีอุปสรรคใหญ่ ๆ อยู่หลายด้านเหมือนกันนะคะ แล้วปัจจุบันนี้การพัฒนาเทคโนโลยี DEWs นี่มันไปถึงไหนแล้วคะ มีใครเป็นผู้นำหรือว่ามีตัวอย่างที่ใกล้จะใช้งานจริง หรือใช้งานจริงแล้วบ้างไหมคะ
ครับ ถ้าพูดถึงผู้นำด้านนี้ก็ต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกาครับ ที่ลงทุนวิจัยพัฒนาไปเยอะ แล้วก็ก้าวหน้าไปไกลที่สุด
ค่ะ
อย่างกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยมีการติดตั้งระบบจริงบนเรือรบแล้วนะครับ เช่น ระบบชื่อโอดิน อันนี้เป็นเลเซอร์กำลังไม่สูงมาก ใช้สำหรับยิงก่อกวนทำให้เซ็นเซอร์ของโดรนเป้าหมายมันพร่ามัว หรือใช้งานไม่ได้ไปเลย
อ๋อ ทำให้ตาบอดไป
ประมาณนั้นครับ หรืออีกระบบคือ Helios อันนี้เป็นเลเซอร์กำลังสูงขึ้นมาหน่อย สามารถยิงทำลายเป้าหมายขนาดเล็ก อย่างพวกเรือเร็ว หรือโดรนได้จริง ๆ เลย
โห ติดบนเรือแล้ว
ครับผม ส่วนกองทัพบกก็กำลังทดสอบระบบ DEM SHORAD ที่ติดตั้งระบบเลเซอร์กับระบบไมโครเวฟไว้บนรถเกราะสไตรเกอร์เพื่อใช้ป้องกันภัยทางอากาศในระยะใกล้
ค่ะ
กองทัพอากาศเองก็กำลังวิจัยอย่างหนัก เพื่อจะเอาระบบ DEWs ไปติดตั้งบนเครื่องบินรบ แล้วก็มองไปถึงการใช้งานในอวกาศด้วยซ้ำไป
ไปถึงอวกาศเลย
ครับ แล้วก็มีหน่วยงานวิจัยสำคัญอย่าง DARPA ที่คอยผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานอยู่ตลอดเวลา พยายามทำให้เลเซอร์แรงขึ้น เล็กลง ใช้พลังงานน้อยลงอะไรแบบนี้ครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่แนวคิดหรืออยู่ในห้องแลบแล้วนะคะ แต่ว่าเริ่มมีการนำมาทดลองใช้งานจริงจังในหลาย ๆ ส่วนแล้ว
ถูกต้องครับ คือถึงแม้ว่าความท้าทายทางเทคนิคต่างๆ มันจะยังคงมีอยู่เยอะก็จริง แต่ทิศทางการพัฒนามันชัดเจนมากๆครับว่า DEWs กำลังก้าวจากการทดลองไปสู่การปฏิบัติงานจริงแล้ว แล้วก็จะมีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในสมรภูมิแห่งอนาคตแน่นอน
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนดุลอำนาจทางทหาร แล้วก็เปลี่ยนยุทธศาสตร์ความมั่นคงระหว่างประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ
ฟังแล้วก็น่าคิดตามจริง ๆ นะคะว่า เมื่ออาวุธที่เคยอยู่ในจินตนาการ หรือในหนังในนิยายวิทยาศาสตร์เหล่านี้ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทโธปกรณ์มาตรฐานในสนามรบจริง ๆ ขึ้นมา มันจะส่งผลต่อหลักนิยมทางการทหาร และส่งผลต่อนิยามของการป้องกันประเทศ การป้องปรามในศตวรรษที่ 21 นี้ต่อไปยังไงบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่อง DEWs ไปเยอะเลยนะคะ
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบการพูดคุยกันเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเข้ามาด้วย อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะคะ